สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ แพทริกสุดปลื้มหลังมีชื่อลุยดูไบคัพชี้เป็นการสานฝันให้คุณพ่อ หัวหอกลูกครึ่งไทยสวีดิชรับสุดภาคภูมิใจหลังมีชื่อติดโผทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดลุยศึกดูไบคัพชี้เป็นการสานฝันให้คุณพ่อชาวสวีดิชที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งและหวังว่าอยากจะเห็นลูกชายติดทีมชาติลั่นจะขอทำผลงานตอบแทนความไว้วางใจให้สุดความสามารถ โดยทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะชุดลุยศึกดูไบคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ออกมาแล้วนะครับโดยในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับมีชื่อของแพทริกกุสตาฟสันหัวหอกลูกครึ่งไทยสวีดิชจากสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยทีมข่าวบอลไทย ดอท คอม นะครับได้รับการเปิดเผยจากเชฟปรมัตถ์อินจัมปา เอเจนต์ของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลมีความสุขอย่างมากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยเพราะเป็นความฝันของคุณพ่อเคลกุสตาฟสันที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับและอยากเห็นลูกชายติดทีมชาติสักครั้งในชีวิตนอกจากนี้เจ้าตัวซึ่งมีคุณแม่เป็นชาวจังหวัดสระแก้วยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกว่าตนเองมีอภิสิทธิ์เหนือนักเตะคนอื่นๆแม้จะเป็นลูกครึ่งก็ตามโดยพร้อมพิสูจน์ตัวเองเพื่อตอบแทนความไว้วางใจของโค้ชที่เลือกเข้ามาติดทีมในครั้งนี้และหวังจะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้ไปต่อในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ให้จงได้นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ หรือไม่กล้าสู้หน้าขุนศอกพิฆาตกลับลำยกเลิกนัดขอโทษแข้งม.นอร์ทกรุงเทพไม่เหมือนที่คุยกันไว้อิสเลตน้อยใจบุญยกเลิกนัดที่จะเข้าไปขอโทษสุภสรรเรืองสุภนิมิตเหยื่อกรณีโดนทำร้ายร่างกาย ก่อนหน้านี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งสโมสรบางกอก เอฟ ซี ประสานงานกับอดีตแข้งของทีมอย่างอิสเลตน้อยใจบุญให้มาเข้าพบกับสุภสรร เรืองสุภนิมิตนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ สนามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเพื่อเข้าขอโทษจากเหตุการณ์ศอกพิฆาตที่เกิดขึ้นโดยทางอิสเลตได้ตอบตกลงรับนัดกับอดีตต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ล่าสุดทางทีมม.นอร์ทกรุงเทพได้รับประสานงานจากบางกอก เอฟ ซี อดีตต้นสังกัดของอิสเลตว่าเจ้าตัวขอยกเลิกการเข้าพบสุภสรรหลังจากที่มีการประกาศจากเพจสโมสรบางกอก เอฟ ซี ว่าเจ้าตัวไม่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรอีกแล้วช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา วงเล็บกระทิงเพลิงยืนยันอิสเลตน้อยใจบุญไม่เกี่ยวข้องกับสโมสรอีกต่อไปทั้งนี้นะครับกรรมการสอบสวนจรรยานักกีฬาฟุตบอลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะเชิญนายสุภสรรเรืองสุภานิมิต ผู้บาดเจ็บและนายวิรยุทธ์จิตขุนทศกัปตันทีมนะครับของสโมสรมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเข้าพบในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่อที่ประชุมคณะกรรมการต่อไปนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ไดกิ อิวามาสะ จากลูกพี่แก๊งลูกกอกเทโล สู่กุนซือฟอร์มแรงของคาชิมะแอนเลอร์ ใครที่ติดตามแฟนบอลไทยลีกมานานต้องรู้จักและจำชื่อของไดกิ อิวามาสะ อดีตปราการหลังเลือดซามูไรของโพลิสเทโร เอฟ ซี ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ถึงแม้จะมาค้าแข้งในวีทีไทยลีกแค่ฤดูกาลเดียวในปี สองพันสิบสี่ แต่ไดกิ อิวามาสะ สามารถยกระดับทีมและพาทัพมังกรไฟผงาดคว้าแชมป์ลีกขับไปครองได้อย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญเขายังเป็นพี่ใหญ่ให้กับบรรดาแข้งดาวรุ่ง โดยเฉพาะแก๊งลูกกอกเทโล ในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นเจชนาธิปสงกสิน เก่ง อดิศรพรหมรัก บาส พิรพัฒน์โนชยา ตั้ม ธนบูรณ์เกษารัตน์ และต้นนฤบดินทร์วิรวัฒนุดม ณ เวลานั้นแก๊งลูกกอกเทโลได้ซึมซับวิชาและความเป็นมืออาชีพจากปราการหลังเลือดซามูไรรายนี้ทั้งเรื่องในและนอกสนามจนทุกคนได้ดิบได้ดี และก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันทั่วหน้าทำให้ผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้ต่างให้ความเคารพและยกให้เป็นลูกพี่ไดกิกันเลยทีเดียว หลังย้ายออกจากเทโล ไดกิคัมแบ็กกลับญี่ปุ่นไปเล่นให้กับฟาเจียโน โอกายามา และโตเกียวยูไนเต็ด เอฟ ซี ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันสิบแปด และผันตัวเข้าสู่เส้นทางการเป็นโค้ช โดยได้สวมบทผู้จัดการทีมของทีมมหาวิทยาลัยโจบุ กระทั่งต่อมาได้เข้าเป็นสตาฟโค้ชของทีมดังในเจลีกอย่างคาชิมะแอนเลอร์ ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเคยค้าแข้งอยู่นานถึง สิบ ปี อิวามาสะได้รับโอกาสเข้ามาเป็นผู้ช่วยกุนซือของแอนเลอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเตรียมทีมลุยศึกเจลีกปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทัพของกุนซือใหญ่ คือเลเน่ไวเลอร์ เฮดโค้ชชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งถูกแต่งตั้งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ทว่าตอนนี้เนเล่ไวเลอร์ยังไม่สามารถเดินทางมายังญี่ปุ่นได้เลย เนื่องจากรัฐบาลญี่ปุ่นยังไม่เปิดประเทศตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ คาชิมะแอนเลอร์จึงมอบให้ไดกิ อิวามาสะเข้ามาสวมบทบาทกุนซือขัดตาทัพไปก่อนในระหว่างรอผู้จัดการทีมตัวจริงนะครับ นี่ถือเป็นความเสี่ยงไม่น้อยของคาชิมะแอนเลอร์ เพราะที่ผ่านมาอิวามาสะในวัย สี่สิบ ปี ยังไม่เคยมีประสบการณ์สวมบทกุนซือทีมฟุตบอลอาชีพมาก่อนเลย แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของอิวามาสะ บวกกับศักยภาพของนักเตะในทีม ทำให้ผลงานของทัพกวางเขาเหล็ก ทำออกมาได้ดีเกินคาด โดยแอนเลอร์ลงสนาม สี่ นัดแรกในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สามารถคว้าชัยได้ถึง สาม นัด และแพ้นัดเดียว มีอยู่ เก้า แต้มรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางอยู่ในขณะนี้นะครับ ผลงานหลังจบแมตช์วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่ากุนซือตัวจริงอย่างเลเน่ไวเลอร์น่าจะได้รับไฟเขียวเดินทางมายังญี่ปุ่น และเริ่มคุมงานแอนเลอร์อย่างเต็มตัวภายในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ อิวามาสะก็จะกลับไปรับบทบาทผู้ช่วยกุนซือตามเดิมนะครับ อย่างไรก็ดีจากผลงานที่น่าประทับใจในช่วงคุมทีมขัดตาทัพเช่นนี้ทำให้อิวามาสะถูกมองว่ามีแววในการสวมบทบาทผู้จัดการทีมอย่างเต็มตัว และถ้าแอนเลอร์มีการเปลี่ยนแปลงตัวแม่ทัพขึ้นมาในอนาคต ชื่อของไดกิ อิวามาสะจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆ ที่สโมสรพร้อมพิจารณาให้เข้ามานั่งเก้าอี้กุนซือใหญ่อย่างแน่นอน และถ้าในอนาคตลูกพี่ไดกิมีโอกาสได้ร่วมงานกับอดีตแก๊งลูกกอกเทโล สักคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจสุดๆกันไปเลย แล้วเจอกันใหม่กับแอดมินจูเนียร์นะครับกับไทยฟุตบอลนิวส์ แล้วเจอกันครับ